การที่คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้แต่ไม่พัฒนา มันจึงทำให้คุณไม่สำเร็จ วันนี้หลายคนออกมาทำออนไลน์ หรือออกมาทำธุรกิจอย่างที่ตัวเองต้องการ ไม่ยอมแพ้สู้ เพราะรู้ว่าถ้าคุณยืนระยะได้นานพอ คุณทำได้นานพอ หรือคุณมุ่งมั่นกับมัน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จหรือรวยอย่างที่คุณต้องการ แต่วันนี้คุณทำไปก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ แต่คุณไม่พัฒนาตัวเอง มันจึงทำให้คุณไม่สำเร็จ เพราะการที่ไม่ยอมแพ้แต่ไม่พัฒนาตัวเอง มันเท่ากับหุ่นยนต์ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยหรือประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำ คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขยันอย่างเดียว ขยันยังไง ขยันให้ตายยังไงคุณก็ไม่สำเร็จ ถ้าคุณไม่ได้พัฒนาทักษะหรือความรู้ของคุณให้มันเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้นทุกวัน ดังนั้นคุณต้องไปเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จว่าเขาทำอย่างไร เขาถึงประสบความสำเร็จ หรือไปเรียนรู้ทักษะที่มันจะทำให้คุณสำเร็จ และพัฒนามันให้คุณเก่งขึ้น เก่งขึ้น ให้คุณเป็นคนที่ตลาดต้องการ มันถึงจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นการที่คุณเป็นคนขยันไม่ได้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือวันนี้การที่คุณเป็นหนึ่งคนเลยมีวินัยทำมันทุกวันทำมันทุกวันออกมาไลฟ์ออกมาทำคอนเทนต์ออกมาทำคลิปทุกวันคลิปทุกวัน แต่คุณไม่ได้พัฒนาทักษะในการทำคอนเทนต์ทักษะในการทำคลิป ทักษะในการไลฟ์ให้กับตัวคุณเองเลย มันจึงทำให้คุณเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ขยันแต่ไม่เกิดผลลัพธ์ แต่ถ้าวันนี้คุณพัฒนาทักษะของตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้ตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้นรู้ไปเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วพัฒนาตัวเองให้เป็นเหมือนกับเขาให้เก่งเหมือนกับเขา คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยอย่างที่คุณต้องการได้ ดังนั้นการที่คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้แต่ไม่พัฒนาตัวเอง เท่ากับหุ่นยนต์ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ยอมแพ้แล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา หรือเรียนรู้จากคนสำเร็จแล้วพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ และรวยได้อย่างที่คุณต้องการ